E Inside.
เอาละครับและตอนนี้เรามาอยู่กับหนึ่งนะครับของทัพนักกีฬาวอลเลย์หญิงทีมชาติไทยนะครับที่รับหน้าที่นะครับเรียกว่าอะไรอะรับใช้ชาติมาถึง16ปีคุณวรรณาบัวแก้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันโอ้โหนี่เป็นเกียรติมากเลยนะครับโอเค
ค่ะยินดีมากค่ะ
ก็ปิดตำนานลิเบโร่มือหนึ่งของเมืองไทยคุณวรรณาบัวแก้วนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ย
ค่ะ
รับใช้ชาติมา16ปีแต่ว่าเริ่มเล่นวอลเลย์บอลมาสักกี่ปีครับ
เริ่มเล่นตั้งแต่ป.2 นะคะ ตอนอายุ
โอ้โห
12 ปีค่ะ ตอนแรกเนี่ยคือเรียนประถมก่อนนะคะ
ครับครับ
ก่อนที่จะมาโรงเรียนสวนกุหลาบอะค่ะเพราะว่าเราพอดีว่าเราเล่นอยู่แล้วพอดีเข้าตาของโค้ชโรงเรียนืมัธยมเขาก็เลยไปดึงตัวมาเล่นที่สวนกุหลาบเพื่อที่จะมา
ครับครับ อ ม โอ้โห
เรียนฟรีด้วยเล่นไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่งี้ก็ได้ทุนด้วยดีจุงติดทีมชาติเมื่อไหร่ฮะย้อนนิดนึง
ก็ติด ตอนปี 41 นะคะพร้อม
41
ปลื้มจิตอะค่ะติดพร้อมกันค่ะ
โอ้ โหนี่รุ่นเดียวกันนะฮะเดี๋ยวนะฮะ41จนถึง59โอ้ลบเลขไม่ถูกเลย18ปีประมาณนั้น
ใช่ค่ะ
นี่คือครับ
ความจริงก็ติดตั้งแต่ยุวชนทีมชาติแล้วก็เยาวชนจนไล่ขึ้นมาทีมชาติอะค่ะ
โอ้ โห ก็คือรับใช้ชาติมาอย่างยาวนาน20กว่าปี
ใช่ค่ะ
บรรยากาศแล้วก็ครอบครัวของทีมวอลเลย์บอลหญิงเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ คือเราอยู่ด้วยกันกินนอนด้วยกันตลอดนะคะกับทีมวอลเลย์บอลตื่นเช้ามาเนี่ยก็จะเจอหน้ากันแล้ว
ครับ เหมือนพี่น้องเนาะ
ใช่ใช่ค่ะอยู่กันเป็นครอบครัวค่ะทำอะไรก็จะไปด้วยกันตลอด
ครับ
แล้วก็จะมี เราอยู่ด้วยกันที่สนิทกันจริงๆเนี่ยก็จะมี6คนที่สนิทมากๆที่เล่นด้วยกันมายาวนานนะคะมีกิฟต์มี
ครับ ครับ พี่ออน
หน่องมีออนมีนุชมีปูค่ะที่สนิทกันมากๆใช่ค่ะ
อ๋อคุณน้อง อืม โอ้โห อ้ายนี่ตัวผมกรี๊ดงั้นเลยเนี่ยเอ้ย
<laughs>
ผมชอบมากโอ้สัมภาษณ์ไปน้ำตาซึมนะฮะอ่ะเอาเป็นว่าก็ถือว่านี่คือการแต่คือยังไงอะ
ค่ะ
bye bye จากภาพแบบตรงนั้นบรรยากาศตรงนั้นรู้สึกใจหายไหม
ทำใจมาตั้งนานแล้วค่ะ
อืม
ว่าจะต้องมีวันนี้
ครับ
ว่าจะต้องเลิกเล่นแต่ก็ไม่ได้ถึงกับใจหายมากเพราะว่าเราก็ยังอยู่กับทีมอยู่คอยช่วยเหลือทีมอยู่หลังจากที่เลิกเล่นไปอะค่ะตอนนี้ก็ต้องกลับไป
ครับ ครับ อืม อ๋อ
รับใช้องค์กรก่อนนะคะนั่นก็คือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคค่ะ
อ๋อครับ
แล้วก็รอดูว่าทางสมาคมเนี่ยจะมอบหมายหน้าที่อะไรให้ต่อไปอาจจะเป็นสตาฟโค้ชช่วย
อือฮึ
น้องๆ
ครับ
ต่อไปอะค่ะ
ครับโอ้โห
ค่ะแล้วก็ ยังมีไปเล่นอาชีพที่เยอรมันนะคะปีนี้เล่นให้สตุตการ์ดที่เยอรมันนะคะ
อ๋อ อ๋อสตุตการ์ด
ความจริงก็ประทับใจทุกแมตช์ที่ได้แชมป์นะคะแต่ว่าจะมีอยู่แมตช์หนึ่งที่ประทับใจมากๆคือแมตช์ที่
ครับ ครับ
เราได้ที่3กีฬามหาลัยโลก
อื
ซึ่
ม
งเป็นในนามทีมชาติแล้วก็เป็น
ครับ
กีฬาประเภทเดียวประเภททีมด้วยที่มีเหรียญกลับบ้านนะคะแต่เราได้ที่3นะคะแค่
อืม โอ้โห ครับ
คือภูมิใจมากๆกับรายการนี้ค่ะคือตอนแรกเนี่ย
ครับ
ก็ ไม่คิดว่า ทางทีมจะทำเซอร์ไพรส์ให้เพราะว่าคิดว่าเขาคงทำให้แต่โค้ชออสก็เลยไม่ได้สนใจอะไรว่าน้องๆจะทำให้หรือไม่ทำให้เพราะไม่ซีเรียสอยู่แล้วแต่แบบคือเขาทำเนียนมากๆจริงๆเพราะว่าเราไปกินข้าวเนี่ยเขานัดกันว่า6
ครับ
โมงต้องมาเจอกันตรงนั้นตรงนี้โอเคแล้วเขาก็ไลน์มาในกลุ่มบอกว่าเนี่ย
อา อะฮะ
ให้ทุกคนมารวมตัวกันเพื่อถ่ายรูปให้โค้ชออส
อืม
โอเคเราก็ไปเราก็รีบวิ่งไปโดยที่ไม่รู้คิดว่าน้องๆคงกำลังทยอยมาแล้วเราก็ขึ้นไปบนโรงยิมสนามที่เราซ้อมกันทุกวันนะคะ
แต่เราก็ไป ครับ ครับ
ก็เปิดประตูเข้าไป คือก็เห็นกลุ่มแฟนคลับแล้วก็น้องๆทีมชาติแล้วก็มีสตาฟโค้ชเนี่ยเขาจัดงานอำลาให้ก็
อื้อฮือ
เปิดประตูเข้าไปหนูเห็นหนูก็น้ำตาไหลเลย
ฟึบ อืม
อยากจะฝากขอบคุณแฟนๆวอลเลย์บอลทั่วประเทศเลยนะคะที่เป็นกำลังใจให้
ครับ
ตั้งแต่เริ่มเล่นจนมาถึงปัจจุบันแล้วก็ขนาดเลิกเล่นก็ยังมาคอยเชียร์คอยตามขนาดบอกว่าเดี๋ยวจะไปเป็นโค้ชแล้วนะก็ยังบอกว่าเดี๋ยวจะไปติ่งโค้ชด้วยอะไรเงี้ย
อืม นี่
ก็ถ้าไม่มีกำลังใจจากบรรดาแฟนคลับเนี่ยก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้ว่าเราจะไป
ครับ
ได้รับกำลังใจมาจากที่ไหนก็
โอ้โฮ
ขอบคุณจากหัวใจจริงๆค่ะขอบคุณมากค่ะ
นี่ขอบคุณด้วยนะครับและคุณก็มี
ค่ะ
สาวผมบลอนด์อายุ80เป็นแฟนของคุณด้วยนั่นคือคุณแม่ของผมนะฮะ
อ้าวเหรอคะ
โอ้เชียร์นี่เชียร์เอ้ยรับเอ้ยโอ้มาเอ็กไซน่าดู <laughs> ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณจริงๆในฐานะแบบตัวแทนชาวไทยที่ได้สร้างชื่อเสียงแล้วก็ได้นำความสุขมาให้กับคนไทยด้วยขอบคุณคุณวรรณาบัวแก้วสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ